หกองค์กร นะครับ รู้สึกว่าวันนี้ใจหายครับใจหายมากๆที่ ท่านได้รับคำสั่งให้ไปดำรงตำแหน่งแต่ก็ถือว่าใกล้ บ้านของท่านแล้วก็เจริญก้าวหน้าขึ้นเรื่อยๆนะครับ ผมเอง มีความผูกพันกับนายอำเภอทุกนายอำเภอ ที่พวกเรา เคยทำงานร่วมกัน ผมจะย้อนให้ฟังว่าอำเภอพระพลาชัยตั้งแต่ปีสามสี่เนี่ย ใครบ้างที่มาอยู่กับพวกเรา และนายอำเภอคนปัจจุบันนี่คนที่เท่าไหร่ท่าน จำได้ไหม นะครับถ้าไม่รวมปลัดผู้รักษาการในเบื้องต้น ผมก็จะจำได้เพียงว่า สุนทร มาบุกเบิกพัฒนา ตามลำดับนายสุนทรเตมียเสน ณรงค์ ขานรับด้วยจิตใจมั่นคงยิ่งนายณรงค์โพธิดอกไม้ กิติมุ่งทำงานด้วยใจจริง นายกิติ แก้วกระจ่าง ภูลศักดิ์ยิ่ง สรรสร้างอลังการ นายภูลศักดิ์วานิชวิเศษกุล สิริชัย ท่านเป็นสิริชัย ท่านเป็นคนที่เรียบง่าย นายสิริชัยอัมพวา ปิยวัฒน์ท่านอยู่ถึงเกษียณเกษียณสารนายปิยวัฒน์แก้วจินดาเป็นนายอำเภอที่เกษียณที่นี่นะครับ เพชร เด็ดจริงมุ่งมั่นการทำงานนายอำเภอเพชรสุภัทรกุล นะครับเริ่มเปิดมิติใหม่นะครับนายอำเภอเพชรถ้าจำได้ท่านค่อยเข้าถึงประชาชนแบบ แบบลุยเหมือนกันนะครับตอนนี้ท่านอยู่แถวอำเภอ นายอำเภอเพชรนะครับสาวิต สารงานต่อก่องานไปนายสาวิตเจียมจิรพรครับ นะครับซึ่ง เราก็จะจดจำท่านเหมือนกันใช่ไหมครับ การจรัสหญิงกล้าหญิงเก่งและแสนแกร่ง เพชรรัตน์ได้สำแดงผลงานอย่างหลากหลาย ร้อยตรีเสถียรท่านเป็นคนพระพลาชัย อนุชา สืบสานไว้ความพอเพียง โกวิท คนกันเอง และสุดหล่อ สมใจหนอเนี่ยคนนี้นะครับสมใจ ทำให้น้ำตาผมไหลได้นะครับท่านครับ สมใจเนี่ยผมได้ฝากคำไว้นะครับสมคำลือนายอำเภอพลับพลาชัย ใจถึงใจ นายอำเภอคนขยัน พุทธ รักษาประยุกต์ศาสตร์ศิลป์ การทำงาน เสนาสารนโยบายอย่างภาคเพียร หกสิบเจ็ดวันสร้างสุขพลับพลาชัย จิตอาสาเทิดไว้ให้เหนือเสียง ยาเสพติด ต้องปราบปรามให้โล่งเตียง หมู่บ้านสะอาดท่านออกเยี่ยมและตรวจตรา ถนนปลอดภัยรักษาไว้ซึ่งชีวิต โรคโควิดต้องเป็นศูนย์ให้ได้หนา มาวันนี้ พลับพลาชัยจำต้องลา ฝากคุณค่าผลงานไว้ไม่ลืมเลือนด้วยใจของผู้บริหารสถานศึกษานักเรียนคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาครับท่านครับ
ขอบพระคุณท่านผอ.ทวีนะครับ แล้วมีใคร